สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมานำเสนองานของกลุ่ม 9 นะครับ โดยที่มีสวิตช์1เป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับและสวิตช์2เป็นสวิตช์ stop นะครับและหลอดไฟเป็นหลอดไฟดวงที่1นะครับเงื่อนไขก็คือกำหนดให้ใช้ timer เพียงตัวเดียวนะครับที่ถูกตั้งเวลาไว้เพียง 5 วินาที ต้องการให้เมื่อกดสวิตช์1แล้วรอ 15 วินาที หลอดไฟดวงที่ 1 จึงติดนะครับและส่วนสวิตช์2ก็ทำหน้าที่หยุดการทำงานของทั้งวงจรนะครับ
กดสวิตช์1ครับปุ๊บไปทำให้คำสั่งเซตทำงาน ซึ่งคำสั่งเซตจะไปส่งผลให้ตัว timer ทำงานครับ พอตัว timer ทำงานเสร็จปุ๊บ ก็จะไปทำให้คำสั่งเซต0บิต0ทำงาน reset 0บิต0ทำงาน แล้วก็หลอดไฟทำงาน และคำสั่งเขาทำงาน
สวิตช์ T 0001ทำให้เขาทำงานนับจำนวนครั้งทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ จากสวิตช์ T 0001ทำให้เซตทำงานทำให้สวิตช์ตัวที่ 1ทำงาน ส่งกระแสมายังเซต001 แล้วก็สวิตช์001ทำงานทำให้ time ทำงาน ซึ่งจะทำให้ time ทำงานทั้งหมด 5 วินะครับ เมื่อสวิตช์ time นะครับทำงานครบ 5 วิ จะทำให้ T 0001ทำงาน ส่งกระแสไปยังเขา ให้ทำงานอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นการนับครั้งที่ 2 นะครับ แล้วก็จะเกิดการทำงานแบบนี้วนลูปไปนะครับ จนคำสั่งเขาเนี่ยนะครับทำงานครบ 3 ครั้ง
พอคำสั่งนับครบ3รอบก็จะทำให้สวิตช์ของ C 0บิต1ทำงาน ซึ่งทำให้หลอดไฟติดนะครับพอหลอดไฟติดก็จะไปทำให้คำสั่ง reset ทำงาน ซึ่งจะทำให้ไม่เกิดการนับอีกครั้งหนึ่งครับ
ต่อไปก็จะเป็นการทำงานของปุ่ม stop กันนะครับ โดยที่เมื่อเรากดปุ่ม stop แล้วจะทำให้คำสั่ง reset 0 บิต 0ทำงานนะครับ ซึ่งจะทำให้เป็นการหยุดลูปครั้งต่อไปนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรากดสวิตช์ stop จะทำให้คำสั่ง reset 0.01 ทำงาน ซึ่งจะทำให้คำสั่ง time ไม่มีกระแสไฟไหลผ่านนะครับ จะทำให้คำสั่ง time หยุดนะครับแต่ยิ่งไปกว่านั้นคำสั่ง stop เมื่อเรากดแล้วจะทำให้มีกระแสไฟไหลผ่านไปยังคำสั่งไอ reset ของคำสั่งเขานะครับ ซึ่งจะทำให้คำสั่งเขาเริ่มนับใหม่นะครับไอ้ทั้งหมดของคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ